สวัสดีค่ะและค่ะ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Home Electric Sale of the Year ค่ะมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดราคายิ่งใหญ่กับส่วนลดลับสูงสุด 40%ค่ะ ไปพบกับคุณเขตธาราเขตค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมบรรยากาศของงานกันนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่แบรนด์จาก
นี่ นี่ ดีเลยครับผมครับ
Samsung นั่นเองนะเป็นอีกหนึ่งสินค้าไฮไลท์เลยก็ว่าได้กับจอขนาด 82 นิ้ว
โอ้โห
จาก 79,990 เราก็ว่าคุ้มแล้วตอนนี้ลดเหลือ
ครับ
43,990 บาทเอง แบรนด์ต่อมานี่โซนี่ค่ะ
โซนี่
เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เป็นแบบ Android TV
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดแบบ 4K สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วย บรรยากาศของงานนี้เป็นไงคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาคุณเขต
ครับผมโอ้โหคึกคืนมาก
โอ้โห มาต่อกันที่แบรนด์ต่อไป แบรนด์จาก TCL จอ
ครับ
LED ขนาด 65 นิ้ว ลดแล้วเหลือ 28,990 บาทเท่านั้นคุณเขตตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แบรนด์จากชาร์ปนะคะนี้ให้เลือกหลายขนาด
โอ้โห ครับ
10.6 คิว 11,490 บาทแบรนด์ต่อไปนะกับแบรนด์ของ
เฮ้ย
Haier นั่นเองค่ะ
ครับผม
ซักผ้าได้สะอาดนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นของฝาหน้าด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่แบรนด์จาก
นี้
LG
อ๋อ ว้าวเขาจะกำจัดกลิ่นต่างๆใช่อาหารตู้เดียวครบเลยอ่ะดีครบจริงๆจริงครับผม
ครบเลยเทคโนโลยีนี้แบบว่ารวมไว้ในตู้นี้เลย ตู้เย็น side by side จากแบรนด์ของฮิตาชิระบบการทำงานแยกอิสระแบบชัดเจนสำหรับความเย็นนะคะ สามารถควบคุมการทำงานผ่านบนมือถือได้ด้วยนะขยับมาแบรนด์ต่อไปค่ะกับแบรนด์จาก
ครับผม
Electrolux ค่ะวันนี้เครื่องซักผ้าในรุ่นของฝาหน้านะคะ
ครับครับ
จากแบรนด์ของ Electrolux นะคะ ก็คือจัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ ถ้าชอบอากาศเย็นนี่เลย เครื่องปรับอากาศจาก Mitsubishi Electric ค่ะ จัดโปรโมชั่นหลายรุ่นเลย โปรโมชั่นที่จัดอยู่ในงานเนี่ย ก็ราคาเริ่มต้น 20,000 นิด ๆ เท่านั้น อีกหนึ่งแบรนด์จากแบรนด์ของ Hisense นั่นเองที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เป็นขนาด 75 นิ้วในราคา 29,990 บาท เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็ต้องบอกว่า
นี่ฮะ
เครื่องซักผ้า
เครื่องซักผ้าครับเบโก้
อ๋อนี่ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ย ขนาด 9 กิโลเนี่ยก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
17,000
17,990 บาทเท่านั้นเราก็มาดูอากาศบริสุทธิ์กันบ้าง
ครับ
จากแบรนด์ของ Whirlpool นั่นเองคือแบบ
ใช้เป็น 5,000 บาท
ราคา 18,900 ก็ว่าคุ้มแล้วเนาะ นี่ลดเหลือ 1,340 บาท
1342
หม้อทอด Philips Air Fryer นั่นเองเขาสามารถคำนวณนะคะ
นี่
เวลา
ครับ
นะคะ อุณหภูมิได้เองอัจฉริยะมาก เรามาอยู่กันที่แบรนด์จาก Tefal นี่คือเครื่องปั่นที่สามารถปั่นร้อนและปั่นเย็นได้ในตัว
ปั่นครับ
มาถึงแบรนด์จากโตชิบ้าจาก 16,990 เราว่าถูกแล้วนะลดแล้วเหลือเท่าไหร่คุณเคนคะดูสิ
ครับ เหลือ 10,990 บาท
แบรนด์ของคูบิง เครื่องนี้เนี่ยสามารถทำน้ำผลไม้แบบสกัดเย็นได้ เขาไม่มีใบมีดเนี่ยถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ตอนนี้เราก็มากันต่อเลยกับความเย็นสบายกับเครื่องปรับอากาศจากไดกินค่ะ
ไดกินครับผม
ป้องกันกลิ่นอับแล้วก็เชื้อราด้วยครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับต้องบอกว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะมาที่งานนี้นะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับถึงวันที่ 6 ธันวานะครับงานมี 9 วันนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีฮ9และฮ10นะคะ กับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งใหญ่กับ Home Electric Sale of the Year นั่นเองนะคะ ลดทุกไอเทมจัดเต็มทุกโปรโมชั่นกับส่วนลดรับสูงสุด 40%ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับผม
มาเดินในงานกันเยอะๆ จะได้รับโปรโมชั่นดีๆ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก Home Pro ตอนนี้เราสองคนขออนุญาตไปช้อปปิ้งกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ได้เลยครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
Home Electric Sale of the Year 28 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี